ไฮไลท์วันนี้นะฮะนำรถปรับสภาพเสร็จพร้อมขายนะคะมาให้ดูกันคันนี้นะเป็นเจ้า Isuzu Mu-x หนึ่งจุดเก้า Active ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะพี่รถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะไมล์สี่หมื่นกิโลคันนี้ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะสภาพดีนะไมล์แท้ประวัติศูนย์แน่นอนคันนี้ตรวจสอบได้เลยรถสีขาวมุกค่ะพี่นี่ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ มีหน้าจอให้เรียบร้อยพร้อมกล้องถอยนะพี่นะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยสำหรับท่านใดนะคะสนใจนะคะห้ามพลาดคลิปนี้เลยพี่เอมี่พาดูรอบคันนะคะสำหรับท่านใดใครสนใจรีบติดต่อทักเข้ามาจองได้เลยนะพี่นะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี น้องเอมี่ทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะ ยืนอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะพี่วันนี้นะคะ พบเจอกับน้องเอมมี่นะคะ ก็ต้องเจอรถสวยๆค่ะพี่วันนี้เอมมี่อัปเดตนะคะ รถปรับสภาพเรียบร้อยพร้อมขายอีกหนึ่งคันนะคะ ในเพชรยนต์ คันนี้เลยค่ะนะคะ เป็นรถเจ้า Isuzu Mu-x หนึ่งจุดเก้า Active นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์สี่หมื่นกิโลรถมือเดียวประวัติศูนย์โครงสร้างเดิมแท้โรงงานตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ ตัวนี้ปี ยี่สิบสอง ไมล์สี่หมื่น ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จับต้องได้แน่นอนค่ะพี่ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับท่านใดนะคะ สนใจตามหารถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งปีใหม่ไมล์น้อยราคาดีคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะพี่ ตัวรถประวัติศูนย์นะคะ มือเดียวเดิมๆโรงงานเลยนะ รับประกันเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำค่ะพี่สำหรับท่านใดสนใจนะคะ อยากปรึกษาเพิ่มเติม โทรได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะพี่ ด้านล่างใต้คลิปมีลิงก์ไลน์ให้ด้วยนะคะ แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้เลยนะพี่นะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อน location ร้านได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าค่ะพี่สำหรับด้านหน้านะคะ ไฟคู่หน้าของเดิมโรงงาน ไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light ค่ะพี่ โคมไฟเดิมๆโรงงานสภาพสวยเกรด A นะคะ ไม่มีประวัติชนมานะนะคะ นี่เลย ไม่มีรอยสะเก็ดหิน ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ สีดำนะ รมดำตัดกับตัวรถสีขาวมุกค่อนข้างสวยงามเลย ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเอมมี่โอนเข้ากรุงเทพให้นะคะคันนี้ นี่ค่ะ ตัวเหลี่ยมสันตัวรถนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่ไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ ฝากระโปรงไม่เคยแกะถอดทำสีมา สีเท่ากันค่ะพี่ นะตัวรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไมล์ใช้งาน สี่หมื่นสี่พัน กิโลนะ รถมือเดียวประวัติศูนย์เลย ไม่มีอุบัติเหตุชนหนัก แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คุ้มค่าแน่นอน ตัวล้อนะคะคันนี้เป็นแม็กอลลอยของเดิมติดรถนะคะจากทางโรงงานนะคะยางตัวยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะยางปลายปี ยี่สิบสอง แล้วเรียบร้อยนะพี่นะ นี่เลย ซุ้มล้อด้านในค่ะนะคะโช้คเดิมๆโรงงานนะคะ รอยน็อตรอยเม็ดอาร์คด้านในยังคงสภาพเดิมจากศูนย์นะคะไม่มีรอยสนิมนะคะช่วงล่างยังดีๆอยู่ โช้คไม่แตกช่วงล่างไม่แข็งกระด้างนะคะไม่เคยชนหนังตัวโครงสร้างหลักด้านในแน่นอนคันนี้นะพี่นะ ตัวกระจกมองข้างค่ะพี่เป็นดำด้านนะคะตัดกับตัวรถสีขาวค่อนข้างสวยงามเลยนะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยรอบคันค่ะพี่ฟิล์มค่อนข้าง private เลยนะมืดๆเลยนะคะประมาณ หกสิบแปดสิบ รอบคัน พร้อมกับตัวกันสาดตรงรุ่นทั้งสี่บานนะคะ นี่เลยนะ ดามเปิดประตูนะคะมีตัวกันรอยนะคะมีตัวกันรอยให้เรียบร้อย ดูด้านในกันค่ะสำหรับด้านในนะคะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ท อ่านะคะตัวพวงมาลัยนะคะเป็นหุ้มหนังเดิมของ Isuzu นะคะมีตัว multifunction หน้าจอนะคะเจ้าของเดิมติดตั้งหน้าจอสัมผัสให้เรียบร้อย มีกล้องถอยหลังเดิมโรงงานนะคะเชื่อมต่อบลูทูธนะคะได้หมดเลยนะพี่นะตัวแอร์เป็นแอร์ระบบอนาล็อกค่ะ แอร์อนาล็อกปรับมือ นะคะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ระบบออโต้นะคะเบรก ไฟฟ้าอ่านี่ค่ะพี่ไมล์สี่หมื่นเท่านั้นนะคะไมล์ใช้งาน สี่หมื่น กิโล ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ของเดิมศูนย์เลยค่ะพี่เบาะผ้ากำมะหยี่เดิมๆโรงงานนะคะเบาะสภาพดีนะลูกฟูกไม่ยุบนะคะ นี่เลยนะน็อตโครงสร้างขอบประตูนะคะสภาพเดิมสวยๆเลยค่ะพี่นะคะไม่มีประวัติชนหนักแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ ประตูฝั่งคนขับนะคะกระจกปรับระบบไฟฟ้าสี่บานคนขับหนึ่งบานปรับออโต้กระจกมองข้างนะคะหมุนปรับองศาระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะแต่พับเป็นแมนนวลนะ หนึ่งจุดเก้า Active ค่ะพี่ปียี่สิบสอง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณลูกค้าจ๋าคุ้มค่าแน่นอนคันนี้สำหรับที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะตัวเบาะด้านหลังพับเรียบได้ปูปิกนิกได้นะจ๊ะพี่นะตัวเบาะผ้าเหมือนกันนะนี่เลย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอย่าคิดเยอะค่ะพี่คุณลูกค้าได้รถปีใหม่นะคะปี สองพันยี่สิบสอง สีขาวมุกนะไม่ สี่หมื่น กิโลประหยัดแน่นอนค่ะพี่ตัวไฟท้ายเป็นระบบ แอล อี ดี นะเป็น แอล อี ดี นะพร้อมคิ้วกันศาสตร์ด้านหลังสีดำ นี่เลยพี่ชุดแต่งนะคะได้เป็นชุดแต่งเจ้าของเดิมแต่งชุดแต่งมาให้เรียบร้อยนะค่อนข้างสวยเลยนี่ค่ะ เปิดดูด้านท้ายกันนะคะคันนี้นะนี่กล้องถอยโรงงานมีให้เรียบร้อยนะคะ ระบบด้านหลังเป็นแมนนวลเนาะเปิดฝาท้ายแมนนวล นี่เลยค่ะพี่ตัวน็อตนะคะโครงสร้างหลักด้านหลังน็อตไม่มีขยับแน่นอนค่ะสภาพเดิมๆสวยๆเลยคันนี้นะคะแปดเก้าเก้า แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่คุ้มค่าแน่นอนนะคันนี้นะ นี่เลยน็อตด้านท้ายอีกฝั่งหนึ่งนะคะไม่เคยแกะไม่เคยถอดมาค่ะนะคะรับประกันเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนของเรานะคะอุบัติเหตุไม่มีมาขายแน่นอนค่ะพี่ของเราไม่ย้อมแมวนะจ๊ะ อึ๊บ มาทดลองขับได้เลยพี่ที่เพชรยนต์นะคะมาหาน้องเอมมี่ได้เลยค่ะที่เพชรยนต์นะคะมาเจอกันนะคะรถของเราคัดเกรดคุณภาพทุกคันแน่นอนนะคะเรื่องโครงสร้างเรื่องประวัติมีให้เช็คตรวจสอบครบหมดเลยค่ะพี่นี่ค่ะนะคะรถไม่มีช้ำแน่นอนนะคันนี้ รถไม่ช้ำโครงสร้างเดิมๆนะคะรถไม่ช้ำโครงสร้างเดิมๆประวัติสวยๆเลยค่ะนะคะ นี่ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะพี่นะ ประวัติดี แอร์เย็นมากๆนะคะนี่เลย เห็นไหมจ๊ะ รถปียี่สิบสองค่ะนะคะรถปียี่สิบสองไมล์สี่หมื่น นะแม็กอลลอยของเดิมติดรถนะคะพร้อมยางปียี่สิบสอง รถประวัติดีนะพี่นะไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำเข้ามาขายแน่นอนค่ะพี่ได้ไปคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะคะไปเดี๋ยวมี่พาดูห้องเครื่องกันค่ะพี่ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นายมี่อยู่ห้องเครื่องกันแล้วนะคะพี่คันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดเก้า นะคะเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ ดีเซลนะพี่นะเครื่องยนต์พี่ดูเลยนะคะเครื่องยนต์สภาพดีเครื่องไม่สั่นไม่ไอนะคะเสียงสายพานนิ่งๆพัดลมนิ่งๆเลยพี่นะคะรอยแต้มสีรอยมาร์กสีทางโรงงานยังคงสภาพเดิมทุกจุดค่ะนะคะห้องเครื่องไม่เคยถูกการแกะการผ่ามาเลขตัวเครื่องและตัวถังตรงกับตัวสำเนารถชัดเจนแน่นอนนะคะสภาพด้านในพี่ดูเลย อ่ะนะคะนี่พัดลม ทำงานปกติค่ะพี่ นะคะแล้วก็ดูน็อตฝากระโปรงท้ายค่ะพี่น็อตฝาอ่าน็อตฝากระโปรงนะน็อตฝากระโปรงน็อตไม่มีขยับนะคะน็อตเดิมๆโรงงานสภาพดีแน่นอนนะ ไม่เคยถอดไม่เคยแกะมาน็อตยึดฝากระโปรงด้านในพี่ดูนะคะนี่เลย นะน็อตคานด้านข้าง น็อตยึดไฟหน้าค่ะพี่ นะคะน็อตยึดไฟหน้าพี่ดูสภาพดีนะคะนี่ ไฟหน้าของเดิมน็อตเดิมโรงงานค่ะนะคะสำหรับท่านใดสนใจนะคะอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะอยากปรึกษาเรื่องการออกรถยินดีเลยค่ะพี่นะคะ เพจ เพจเดิมโรงงานนะคะ Isuzu นี่เลยพี่รถสภาพดีแน่นอนแบตเตอรี่ดูแลให้ใหม่ค่ะของเหลวดูแลให้นะพี่นะไม่ต้องห่วงเลยนะ นี่น็อตฝากระโปรงน็อตยึดฝากระโปรงค่ะพี่ ฝากระโปรงก็ของเดิมโรงงานนะคะ ตัวแผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพเดิมเลย แล้วก็ตัวซีล นะคะ แผ่นซีลพวกนี้ ท่านใดนะคะสนใจนะคะอยากปรึกษาคันนี้นะคะสอบถามเพิ่มเติมรีบเลยพี่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วเพิ่งพร้อมขายนะคะ พี่รีบเลยนะ ก่อนที่จะไม่ทันนะคะ สำหรับท่านใดนะคะชมคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจนะรถ Isuzu Mu-X นะคะ หนึ่งจุดเก้า Active ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไมล์สี่หมื่นกิโลรถมือเดียวประวัติศูนย์คันนี้นะคะ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตลอดสัญญานะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลยค่ะพี่ไม่เสียค่าบริการนะคะ ปรึกษาเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะพี่ ด้านล่างใต้คลิปมีเบอร์โทรกับลิงก์ไลน์ให้ชัดเจน add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้เลยนะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อน location ร้านนะคะ ได้เลยนะพี่นะ ลูกค้าสามารถเอาช่างนะคะ มาตรวจสอบสภาพรถ มาลองขับนะคะ หรือเอาเลขตัวรถเลขตัวถังนะคะเช็คประวัติศูนย์ได้เลย พวกนี้ book service ออนไลน์มีครบถ้วนหมดเลยค่ะพี่นะจ๊ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กด subscribe ให้ด้วยนะพี่นะ เดี๋ยวคลิปหน้า เอมมี่นะคะ รีวิวให้ดูอีกติดตามชมด้วยนะพี่นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ